ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
มาที่คุณสุวัสนาพันเตคุณแตง
ค่ะ
คุณแตงมีทั้งผื่นแพ้
เป็นภูมิแพ้เป็นภูมิแพ้
ภูมิแพ้
ไมเกรน
ไมเกรน
แล้วก็
มีไวรัสตับอักเสบ
ไวรัสตับอักเสบบี
บีมีแผลช้ำ
ใช่ค่ะ
อันไหนรุนแรงและน่ากลัวที่สุดสำหรับคุณแตงครับ
ไวรัสตับอักเสบบี
ไวรัสตับอักเสบไม่ได้ไปหาหมอ
ไม่ไปหาหมอค่ะ
อ่าฮะไม่อยากรู้เหรอครับว่าเป็นอะไร
ก็ไม่อยากรู้
ก็ไม่อยากรู้ด้วย
ค่ะก็เลยใช้ชีวิตแบบ
เสร็จแล้ว
อ๋อมันเป็นได้ก็หายได้ แล้วหมอบอกว่า
มัน
คุณอย่านอนดึก ห้ามนอนดึกห้ามกินของทอดมันอะไรอะไรพวกนั้นดิฉันจัดหมดเลย
อืม อ่าใช่ ห้ามนอนดึกห้ามออกกำลังกายหนัก
ค่ะ
ห้ามทานของทอดของมัน
ฮะ
ห้ามดื่มสุรา
ค่ะ
เออทำหมดเลย
ทำแต่สุราอะไรไม่ได้ดื่ม
สุราไม่ได้ดื่มแต่นอนดึก
ฮะ นอนดึก
ทานของมันของทอดหมดเลย
ใช่ทานทุกอย่างเลย
เออ
ยาเยอะทานหมด
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าเป็น
อ๋อซื้อยาทานเองด้วย
ใช่ฮะใช่จัดยากินเองด้วยฮะ
อ๋อ แล้ว
โอ้ยยาเยอะ
ดีไหมฮะ
ไม่ได้หายเลย
คุณภาพชีวิตดีขึ้นไหมฮะ
ก่อนนะไอต่ำลงเป็นตอนที่เป็นพวกภูมิแพ้เป็นไวรัสตับอักเสบบีเป็นไมเกรนมันเป็นมาหมดนะมาพร้อมกันหมดเลยอะ
ครับ อืมอืม
อาการเหล่านั้นอะ
คือมันมาพร้อมๆกันหมด
พร้อมกันเลยอะค่ะ
คราวนี้ถ้าเกิดเป็นภูมิแพ้
ถ้าเป็นภูมิแพ้มันจะมีอาการ
ก็ต้องมียาชนิดหนึ่ง
มันจะเป็นอย่างเงี้ยภูมิแพ้ของดิฉันก็คือมันจะเป็นผื่นคันเขาเรียกภูมิแพ้ป่ะ
เป็นผื่นคัน
ผื่นคันแพ้ทุกอย่างที่ขวางหน้าลมพัดมาตุ่มขึ้นตา แพ้อาหารแพ้อากาศแพ้ถั่วลิสงแพ้ทุกอย่างเลยอ่ะ
อ๋อ
แพ้กุ้งอาหารทะเลของดองของหมักของดองแพ้หมด
คือทั้งเข้าปากและโดนผิวหนัง
นะใช่ใช่ใช่แพ้หมดเลย
แพ้หมดเลย อันนี้เป็นผื่นภูมิแพ้ไหมฮะอาจารย์
ก็เป็นภูมิแพ้นั่นแหละค่ะ
เป็นภูมิแพ้นะฮะ
อืม
แล้วแก้ด้วยวิธีอะไรฮะ
ทานยา
แล้วแผลที่หน้าอกนี่มันรุนแรงยังไงครับ
อ๋อเกิดจากดิฉันไปสอยดอกแคจะมาทำ ต้มจิ้มน้ำพริกอะค่ะ
อืมอืมอืมอม
แล้วก็ปีนบันไดขึ้นไปแล้วจังหวะมันลื่น ตกมาแล้วอกซ้ายอะตรงหัวใจพอดีเลยค่ะ กระแทกกับไม้ที่เสียบกับต้นกระถางต้นไม้อะค่ะ
อ๋อฮะอ๋อฮะ
ไม่เข้าหนังเหนียวค่ะ
ยังไม่ถึงคาดฮะ อ่าฮะ
ค่ะ ก็เลยไปหาหมอแล้วหมอเอ็กซเรย์ค่ะเป็นเลือดเขาเรียกว่าเลือดข้างข้างในอกอะค่ะ แต่หมอไม่ได้เจาะเลือดออกให้
ก็เป็นแผลช้ำๆเจ็บไหมฮะ
เป็นแผลช้ำค่ะ โอ้เจ็บมากเจ็บมากๆเลย
แล้วก็ยังเจ็บอยู่ตลอด
เจ็บอยู่ ตลอดค่ะ
ไม่หลังจาก
แต่หลังจากนี้ตั้งแต่บิมแล้วก็ไม่เป็นไรแล้วนะคะ
ก่อนจะบิมยังเจ็บอยู่
ใช่ใช่ค่ะ
แสดงว่าไปหาคุณหมอคุณหมอไม่ได้ผ่าไม่ได้
ไม่ได้ผ่าอะไรให้เขาไม่กล้าเขาบอกมันโดนตรงหัวใจไงฮะเขาก็เลยไม่กล้าเจาะเลือดออกมาให้อ่ะ
อื
เขาให้แต่ทานยา
ม
ให้พาราอุ้ย บอกได้ใช่ไหมคะพารา
อืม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 
พารากับยาแก้อักเสบ
แสดงว่ากระแทกอย่างรุนแรง
ใช่ใช่แต่ว่ามันไม่เข้า เป็นแผลนิดนึง
แต่ว่าไม่ คุณหมอไม่ได้ผ่าตัดรักษา
<laughs>
คือเลือด ถ้ามันตกข้างในมันไม่ได้ช้ำอยู่เฉพาะบริเวณ
ค่ะ
กล้ามเนื้อ
ผิวหนังหรือกล้ามเนื้อถ้ามันตกข้างในเนี่ยมันก็จะเกาะตัวเป็นลิ่มอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
อืม
ถ้าลิ่มมันเล็กแล้วมันไม่ได้ไปรบกวนอวัยวะใดๆต่อไปมันก็จะถูกเม็ดเลือดขาวเนี่ยเข้ามาจัดการเองมันก็จะค่อยๆหายไปฮะ
อืม
อ๋อมันจะสลายด้วยตัวมันเอง
ค่ะเหมือนบางคนที่เลือดออกในสมองอ่ะถ้าน้อยเดียวเขาก็จะไม่ผ่าตัด
อืมอืม
นะมันจะ หายไปเองโดยระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย
ครับ ร่างกายมันก็จะปรับ
ค่ะ
ขับของมันเองแล้วใครเป็น
แล้วแต่ มันมีผลเสียตรงว่าพอเรากินยาฆ่าเชื้อยาแก้อักเสบที่หมอให้มาน่ะจากโรงพยาบาลดิฉันแพ้ยาตัวนั้น
ครับ อืม
แพ้มันก็เกิดเป็นเฟะขึ้นมามีน้ำเหลือง
ก็ติดเชื้อ
ติดเชื้อแล้วก็แพ้ไอ้คือมันแพ้ไอ้เขาเรียกอะไรพลาสเตอร์แปะ เยื่อกระดาษหรืออะไรสักอย่างอะ
อ่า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 แพ้
ก็เลยยิ่งไปกันใหญ่เลยน้ำเหลืองออก
ไอ้กาวของพลาสเตอร์
ไปกันใหญ่เลยค่ะ
ก็เป็นแผลเวอะหวะเลย
ก็เลย เวอะหวะเลยค่ะ
เออขนาดใหญ่ไหมฮะ
แผลเนี่ยมันนิดเดียวแต่ว่าไอ้เขาเรียกตุ่มแล้วก็น้ำเหลืองน้ำหนองอะไรเนี่ยรอยตุ่มแผลเยอะ
อืม
รอบอกเลยอะค่ะ
โอ้โห
เลยก็เลยพอไปหาหมอเนี่ยหมอเขาก็ตีว่าคุณเป็นภูมิแพ้ซึ่งมันไม่ใช่อ่ะ มันเกิดจากตรงที่เราตกต้นไม้มา
ซึ่งภูมิแพ้ก็น่าจะเป็นอยู่แล้ว
แพ้เนี่ยเป็นอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่
อืม
ทีนี้เนื่องจากแพ้ง่ายอะนะฮะ
ฮะ
แผลที่เกิดขึ้นเนี่ย
อ๋อใช่
มันไปก่อให้เกิดอาการที่จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยออกมาต่อต้านนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยลาม
อืม คือหมอก็วินิจฉัยถูกแล้วล่ะครับว่าเป็นภูมิแพ้
ค่ะค่ะ ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่ามันเกิดจากการติดเชื้อด้วยแล้วก็ทำ ผิวหนังเราเนี่ยสร้างปฏิกิริยาขึ้น นะครับอ่าแล้วพี่สาวบอกใช่ไหมฮะ
พี่สาวเขาบอกว่านี่ ลองมากินบิมสิบิมก็เลยงงตอนแรกอะไรบิมเบิมไม่รู้จัก
ว่าฉันมียาฉันกินยาของฉันมาตลอด
มี <laughs> ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คือไม่เคย เคยทานอาหารเสริมมาก่อนไหมฮะ
ไม่
ไม่เคยเลย
ชอบไม่ชอบทานยาอะไรแบบนั้นอ่ะไม่ชอบ
ไม่ชอบทาน
เพราะ
อาหารเสริม
ใช่จะชอบ
แต่กินยา
กินยาหมออะ
<laughs> แต่กินยาหมอที่ตัวเองสั่งเองด้วย
<laughs>
เออเอาสิ <laughs> เอออ่ะเสร็จแล้วคุณนาฏแนะนำว่ายังไงฮะ
บอกว่าลองมา อะไรนะ Operation BIM สีเขียวเนี่ยดีนะ
เออ
อ่าฮะ ให้ฟรีๆก็ เมิน ไม่เอา
อ๋อตอนแรกยังไม่อยากรับ
ค่ะยังไม่อยากรับ
อืม
ก็จดจดจ้องจ้องอยู่เหมือนกันนะฮะเอามาตั้งไว้เหมือนกันแล้วก็มองมันจะช่วยได้จริงเหรอ
ก็นั่งมองมันคงไม่ช่วยแหละฮะ ผมก็เห็นหลายคนนะเอาไปตั้งไว้แล้วก็นั่งมองมันอย่างเดียวมันก็ไม่ช่วยจริงๆฮะ
เพราะว่าเราคิดว่าขนาดยาหมอเองอะ
ฉันทานยังไม่หาย
ใช่อันนี้มันจะหายเหรอ
คือ
ตอนหลังเขาคือตอนหลังเนี่ยเขากลัวว่าจะเป็นมะเร็ง เขาก็บอกว่าพี่สงสัยไม่ค่อยดีแล้วล่ะจะเป็นมะเร็งเราบอกอ้าวงั้นเอาสีเขียวไปกิน
อ๋อ
ถ้าบอกเขาไปบอกเอาไปกินเลย
คือพอขู่ว่าจะเป็นมะเร็งซะหน่อยเลย
น่ากลัวพอดีหลานสาวก็พาไปหาหมอเหมือนกันหาหมอโรงพยาบาลเขาก็ให้ยาแก้อักเสบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทีนี้เขาก็ทานไปปรากฏว่ามันยุบ ก็เกิดปาฏิหาริย์เอามาเลยเอามาเลย
อ๋อลองกับตัวเอง
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเห็นผล
เห็นผลค่ะ
เริ่มต้นทานยังไงฮะตอนแรก
เริ่มต้นพี่เขาก็ให้เริ่มต้นที่ถ้าเป็นในตรงเนี้ยนะคะตรงอกอ่ะฉันทาน6 ถึง 9 เม็ดแคปซูล
สูตรเดียวกันเลย สูตรเดียวกันเลย
<laughs> มันอยากให้หายเร็วๆค่ะ
อยากให้หายเร็วๆอ่าฮะแล้วเป็นยังไงบ้างกี่วัน
ก็สักอาทิตย์หนึ่งนะ เร็วมากเลยค่ะ
อืม
เร็วเร็วมากแห้ง
คือน่าจะเป็นอาการใกล้เคียงกันไหมฮะอาจารย์ครับ จากผื่นจากภูมิแพ้ ที่ดีขึ้นใช่ไหมฮะ
มันเป็นกรรมพันธุ์ด้วยกันพี่น้อง
เราจะสันนิษฐานว่าเป็นจากภูมิแพ้ได้ไหมฮะ
ก็ภูมิแพ้นั่นแหละค่ะ
อืม
คือภูมิแพ้เนี่ยอย่างของคุณนาฏนี่มาเกิดขึ้นตอนอายุ45แล้วใช่ไหมฮะคือภูมิแพ้เนี่ยมันไม่ได้เลือกอายุมันจะเกิดเมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็พี่ก็เป็นน้องก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมาจากกรรมพันธุ์ด้วยก็ได้นะ
ครับ อืม อืมอืม
เออเดี๋ยวเสริมนิดนึงคือดิฉันทานน้ำมังคุดมาก่อนด้วย
อ๋อมีทานน้ำมันดื่ม
ปูพื้นมาสัก3 กล่องได้
อืม
ทานน้ำมังคุดมาก่อนแล้วถึงจะเป็นสีเขียวเนี่ยค่ะ
อืม
เวลา
ก็คือดื่มน้ำมาก่อน
ใช่ใช่ฮะ
อ่าฮะ
เลยคิดว่าที่มันหายเร็วนี่เป็นเพราะน้ำมังคุดด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เออเป็นอย่างนั้นไหมฮะอาจารย์ครับ
ครับ ระหว่างใช้สีเขียวใช้น้ำมังคุดควบกันป่ะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับก็ร่วมด้วยช่วยกัน เลยเร็วมาก
ค่ะ
นะครับ เร็วมากทีนี้เรามาดู ว่าทำไมเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
นะเราพูดถึงผลิตภัณฑ์ของเราก็คือเรื่องของภูมิคุ้มกันนะฮะ
ครับ
สร้างภูมิคุ้มกันแล้วไปสู้กับสิ่งแปลกปลอมที่เขาเกิดขึ้นในร่างกายหรือภาวะไม่ปกติที่เกิดขึ้นในร่างกายนะครับเราดูเมื่อกี้เราพูดถึงอาการภูมิแพ้ก่อน
อ่าฮะ ครับ
นะของคุณนาฏก็เหมือนกันนะของคุณสุรัตนาก็เหมือนกันคุณแต่งก็เหมือนกัน
คุณแตง อืม
ก็ TH2 มากไปครับ นะครับเพราะนั้นก็เราก็สร้าง
อ๋อ
TH1 แล้วก็ T regulator ขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ไปกด TH2 นะครับแล้วตัว T regulator มันก็กดอาการภูมิแพ้ทั้งหลายแหล่นี่แหละ
อืม
นะครับเพราะอาการภูมิแพ้มันก็หายไปรวดเร็วจากแคปซูลสีเขียวของเราง่ายๆนะฮะก็เห็นกราฟอย่างนี้ครับ
ครับ
TH1 ที่เพิ่มขึ้น T regulator ที่เพิ่มขึ้นจากการกินแคปซูลนะครับมันก็ไปกด TH2 นะเพราะอาการทั้งหลายแหล่มันก็หายไป
ครับ
ทีนี้เมื่อกี้นี้ อาการอักเสบ
อืม
อาการอักเสบก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่า TH2 มันมากไปอีกนั่นแหละ นะครับทีนี้ในขณะที่เราลดอาการภูมิแพ้ก็ลดอาการอักเสบที่เกิดขึ้นจาก TH2 ที่มากไปด้วยเพราะทั้งสองอาการมันก็หายไปพร้อมกัน
ครับ ครับ
ทีนี้คราวนี้เรามาใช้น้ำมังคุดควบด้วย น้ำมังคุดมันก็ลด TH1 ที่มากเกินไป TH2 ที่มากเกินไป TH17 ที่มากเกินไป แล้วมันก็ไปเพิ่ม T regulator
อืม
เพราะฉะนั้นจากการที่มันลดทั้ง TH1 TH2 TH17 เนี่ยนะแล้วมันไปลดที่สำคัญคือไปลด TH2 นะครับมันก็ไปร่วมด้วยช่วยกันกับแคปซูลเพื่อเรารู้ว่าดีขึ้นเมื่อไหร่ครับ2 อาทิตย์
ประมาณ 2 อาทิตย์อะค่ะ
ประมาณ 2 อาทิตย์
โอเค เมื่อกี้บอกผมนึกว่า3 เดือนนะผมจะต้อง
โอ้ย
อ๋อไม่ฮะคือที่ผมเรียนถาม3
กลับไป
เดือนเพราะผมกำลังจะจูงเข้าอีกอาการหนึ่ง
อ๋อครับ
คือไวรัสตับอักเสบชนิด B
ใช่ ฮะ
ครับ
เห็นบอกว่าทานต่อเนื่องไปที่ว่านี่คือ3 เดือน
ใช่ค่ะ
แล้วไปตรวจเลือด
ไปตรวจเลือดที่สามโรงพยาบาล
3 โรงพยาบาลเพื่ออะไรฮะ
ใช่เพื่อที่เขาบอกว่าเวลาจะไปตรวจ เพื่อให้แน่ใจฮะ
เพื่อให้แน่ใจ
ว่าเราเป็นจริงหรือเปล่า
เออเพื่อให้แน่ใจของผลการตรวจ
อ่า ผลการตรวจใช่
ก็เลยตัดสินใจว่าจะไปทั้ง3โรงพยาบาล
อ่าอ่าฮะ
อ่ะ
โรงพยาบาลที่หนึ่งไม่มีไม่เป็นอะไรเลย
แห่งแรกไปตรวจ
ไม่เป็นต้องบอกชื่อไหมฮะ
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องบอกก็ได้ฮะไม่มีเชื้อไวรัสตับอักเสบชนิด
ไม่มีไวรัสตับบี ไม่มี
B
ใช่ไม่มี ไม่เชื่อ
แห่งแรกไม่มีอ้าวแห่งที่สอง
ที่สอง ไปอีกเขาก็บอกว่าไม่มีคุณอยากให้มีเหรอ
เออสองไม่มีก็น่าจะเชื่อแล้วนะ
ไม่เชื่อค่ะ
ยังไม่เชื่ออีก
เขาบอกต้องสาม
เชื่อคนยากนะฮะเนี่ย เอ
<laughs>
อ เสร็จแล้ว
ไปที่สามโรงพยาบาลรัฐบาล
ครับ
ไม่มีและดิฉันตรวจเอดส์เพิ่มไปเลย
อ่าฮะ
เพื่อความ
มั่นใจ
มั่นใจ เพราะว่าตอนที่เป็นพวกภูมิแพ้เนี่ยที่เป็นจุดแดงๆอ่ะมีเขาบอกว่าอาการอย่างก็เป็นเอดส์นะ
<laughs> เออ อ๋อ
เพื่อความมั่นใจตรวจไปเลย
ตรวจไปเลยนะก็ขอแสดงความยินดีด้วย
อือฮึค่ะ ไม่เป็นอะไรทั้งนั้น
แต่อันไหนแพ้ก็อย่าไปลองนะฮะ
<laughs>
<laughs> ดูท่าทางจะยากนะ <laughs> control ยากนะครับเอาละครับขอบคุณมากครับคุณแต่งครับคุณนาฏครับ
มีบ้างเล็กน้อย